สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้เราก็มาเลือกยางนะคะ อันนี้เลือกยางนะคะ จะมีเพื่อนๆมาเอาเนาะแล้วก็เลือกยางเอาไว้นะคะ ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ เพราะว่าหนึ่งเขาจะมีใบเพฉลาดแบบนี้นะคะ เราจะไม่ให้เอาไปนะคะ เพราะว่า มัน แบบนี้มันจะทำให้อาจจะเหี่ยวได้นะคะ เราก็ไม่ให้ไปนะคะ เราจะเลือก ต้นที่เอาไปแล้วไม่เสียหายนะคะ ทุกคนเราจะไม่ล้มทั้งแถวนะคะ เราจะเลือกไปให้นะคะ ค่ะนี่นะคะเราก็จะเลือกแถวนี้ไปเลยนะคะ อันนี้ยางสองฉัดใบกำลังเพฉลาดก็มีนะคะใบแก่เต็มที่สวยๆก็มีนะคะ เราจะเลือกใบแก่ ที่สวยๆนะคะเอาไปให้ปลูกในแปลงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ไม่เสียหายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาจะเลือกแบบไหนกันแน่นะคะ เราจะเลือกไว้ก็คือ1กองไว้แบบนี้กองละ10นะคะ กองละ10ต้นแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกในการนับนะคะ แล้วก็จะทำให้เรานับไม่หลงด้วยนะคะ นี่นะคะเขาจะเลือกนะคะ เลือกแต่เฉพาะต้นที่เอาไปปลูกแล้วดีนะคะ แข็งแรงสวยนะคะ ใบเพฉลาดประมาณนี้เราไม่ให้เอาไปนะ เพราะว่าหนึ่งอาจจะทำให้เหี่ยวได้นะคะ เราจะเลือกแต่เฉพาะต้นที่ดีแล้วก็สวยแล้วก็เอาไปปลูกไม่เสียหายนะคะ ทุกคน นี่นะคะ
2 3 4 5 6 7 8 9
เราจะเลือกไว้กองละ10นะคะ กองละ10เพื่อที่เวลาที่คนมายกเราจะยก ตะกี้ละ10ต้นนะคะ เราก็จะนับครั้งหนึ่งครั้งนะคะ
จับมาแต่ฝั่งนี้ง่ายกว่า
ง่ายหรือว่าไก่คน ก่อนเธอริมแรกก็ได้ นี่นะคะ
เราออกไปกลางหนอกน้อยก็ได้ก่อนเดี๋ยวเราจะถอยรถมาตรงนี้แล้วเราคนง่าย เดี๋ยวรถถอยไปเราพอไปหัวนู่นเราเอารถไว้จอดหัวนั่นตัวนี้เราไว้หัวนี่ เอารถค้นไปตายแล้วเราไม่เหนื่อย
อันนี้ประลำนี้นะคะ ทั้งหัวท้ายนะ เราจะมีที่เข้าของรถนะคะ สะดวกสบายด้วย เพราะว่าเวลาคนขนมันจะหนักมากนะคะ เหนื่อย ลมกำลังมาดีนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราจะไม่ล้มแถวให้นะคะ เราจะเลือกนะคะ เลือกแต่เฉพาะต้นที่ไปปลูกแล้วดีนะคะ ไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ อันนี้เป็นพัน3904นะคะ 2ฉัดนะคะ นี่ อันนี้เขามาเอาจากที่ไหนอะอาเตียง
เอาอะไร
ยางพรุ่งนี้
อะไร มึงจำหน่อยมึงก็ผูกมึงเองชมไอ้อ่านหนึ่งออกมา
นึกไม่ออกนะ ภาคใต้อะ
ภาคใต้แล้วเอาไปลงเนี่ยจะเอาไปลงที่ตลาดหาดใหญ่แล้วเดี๋ยวเขามาค้นเข้าไปเองที่
อ๋อ
เบตงอ่ะ
เอาไปที่เบตงนะเอาไปภาคใต้
ประเทศอะไรประเทศเบตงจังหวัดเบ
ยะลา
ตง
ยะลา
ที่นี่เราก็จำไม่ได้
ค่ะ อันนี้นะคะเราก็เลือกนะคะเลือกเอานะคะ
ลุงก็พูดไปก่อนลุงบอกใหญ่ทุกคนก็จะได้สาธิตด้วย ป้าก็จำไม่ได้นึกไม่ออกเลยว่า ใบอ่อนจะให้เขาไปเด็กเสียหาย
อันนี้นะคะเบอร์ติดต่อนะคะถ้าใคร สงสัยเรื่องพันยางนะคะหรืออะไรนะคะติดต่อได้เลยค่ะหรือสนใจพันยางนะคะรู้เรื่องพันยางก็ 0807822974 นะคะที่เจ๊ทะได้เลยจ้า เจ๊ทะคอยรับสายนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ อันนี้ทุกคนจะมานะคะที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะที่นี่เลยนะคะแปลงยางของ ที่เจ๊ชงอยู่นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะโทรไปหาเจ๊ทะได้เลยจ้า 0807822974 จ้ะ อันนี้เดี๋ยวขอตัวไปเลือกยางก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ มีรถมารับนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า